ขอบคุณในส่วนนี้เข้าไปอ้าวแล้วมาถามทำไมไม่เข้าใจ ไปดูก็ได้ไปหาคลิปที่ผมตอบในสภาก่อนปิดสมัยประชุมถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณวันที่ 10 ถึง 11 เมษายน ตอบแล้วเรื่องนี้เขาก็ตอบเข้าใจแล้ว แล้วมาพูดเรื่องนี้อีก เราบอกแล้วว่าเราใส่เงื่อนไขนี้เข้าไป นะครับ ทีนี้ไอ้2001เนี่ยเขาก็บอกทำไมปี2001เนี่ยไปสั่งเบรกได้ก็มันไม่เหมือนกัน2001ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมีข้อมูลและทางท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกพช.อนุมัติให้ตั้งกรรมการสอบ เราก็เลยตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอยู่ตรงนี้มันก็เลยมีเหตุว่าถ้าอย่างนั้นให้สอบเสร็จก่อนไอ้2001นี่หยุดชั่วคราว แค่นี้ครับ ผมพูดขนาดท่านไม่ได้อยู่กับผมมาตลอดเนี่ยผมพูดแค่นี้ท่านเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
แล้วก็ถามแล้วถามอีกอธิบายแล้วอธิบายอีก ผมถึงบอกในแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ ถ้าเขาตั้งใจ จะมองในทางลบอธิบายไปก็เป็นอย่างเงี้ยถึงได้บอกอย่าไปยุ่งเลยตบมือข้างเดียวอย่าให้ดัง นะข้อเท็จจริงเป็นเท่านี้ครับไม่มีอะไร นะผมถึงบอกไงว่าการทำงานมันไม่ใช่ทำได้อย่างใจเราหมด มันมีเงื่อนไขหลายอย่าง แล้วทุกอย่างในฐานะทางรัฐบาล ถึงแม้ผมจะเป็นนักกฎหมายผมรู้อยู่แล้วกฎหมายเป็นยังไงแต่ในฐานะการทำงานในระบบ ผมก็ต้องถามความเห็นกฤษฎีกาครับ ผมจะทำทุกอย่างตามที่ผมคิดไม่ได้ ผมก็ต้องเพราะผมบอกไงว่าในการบริหารประเทศเนี่ยมันมีคนที่เกี่ยวข้อง หลายหน่วยงาน เราก็ต้องถามความเห็นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกฎหมายก็ต้องถามกฤษฎีกา ในส่วนของ 2,100 เมกะวัตต์เนี่ยกฤษฎีกาเขามีความเห็นตรงกันคำว่าตรงกันหมายความว่าไงครับทางเลขาธิการกฤษฎีกา และผู้แทนสำนักงานกฤษฎีกาที่อยู่ในคณะกรรมการกพช.เห็นตรงกันว่าสามารถชะลอการเซ็นสัญญา 2,100 เมกะวัตต์ได้ โดยเป็นมติอย่างนี้ ส่วนใน 5,200 ที่พูดอยู่เนี่ยเขามีความเห็นว่าชะลอไม่ได้
อืม
เพราะเงื่อนไขปัจจัยที่ผมอธิบายต่างกัน
อืม
นะครับ เมื่อต่างกัน ก็ไม่สามารถจะบอกว่ามันเหมือนกันได้ และในส่วนของ 5,000 กว่าเนี่ยก็คือเซ็นสัญญาไปแล้ว 80 กว่าสัญญา
อืม
เหลืออยู่ตรงนี้ คุณจะไปอธิบายว่าไอ้ตรงนู้นเซ็นตรงนี้ไม่เซ็นด้วยเหตุอะไร เขาก็เลยบอกว่าให้ใช้วิธีอย่างที่ผมบอกใส่ไปในเงื่อนไขว่าถ้ามีปัญหาบอกเลิกสัญญาได้ และหลังจากนี้ ก็อาจจะต้องมีการตั้งกรรมการมาตรวจสอบ ประเด็นต่างๆว่าจริงหรือไม่แค่ไหน ที่รัฐบาลเห็นเองก็ดีหรือที่ฝ่ายค้านนำเสนอก็ดีมาตรวจสอบและถ้าพบก็จะไปเข้าเงื่อนไขที่บอก โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเบรกไปชะลอ อันนี้ก็คือความเห็นของกฤษฎีกาทั้งในส่วนของสำนักงานและผู้แทนที่อยู่ในกรรมการ เมื่อเขามีความเห็นอย่างนี้ เราทำไปเดินหน้าไป ในขณะที่นั่งอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นด้วย มันจะทำได้ยังไงครับ มันไม่ใช่ บางประเทศที่ผู้นำนึกจะขึ้นภาษีก็ขึ้นได้หมดอ่ะใช่ไหมมันไม่ใช่ มันต้องฟังหลายคนถึงแม้ ท่านจะเป็นท่านนายกจะเป็นนายก ท่านก็ต้องฟังคนอื่น ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานผมก็ต้องฟังคนอื่น แล้วก็มาชั่งน้ำหนัก ฟังกันด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเหตุผลเราสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องถอย ถ้าเหตุผลเราสู้ได้เราก็เดินหน้าต่อ ใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เอาตัวเราเป็นที่ตั้ง มันต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลการบริหารประเทศอย่าว่าบริหารประเทศเลยบริหารกิจการก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ฟังกันมันก็บริหารไม่ได้ ก็จริงๆแล้วทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับไม่ได้มีเรื่องอะไรซึ่งผมก็ไม่เข้าใจพูดแล้วเข้าใจกันไปแล้วจบไปแล้วเอามาพูดอีกทำไม
เขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะเขาไม่มีเรื่องพูดของเขาเองเขาก็ต้องเอาเรื่องเก่าๆมา
ก็ไม่ทราบอันนี้
ใช่เพราะฉะนั้นมันเริ่มวนไงเท่าที่ฟัง
พูด
ผมถึงบอกไงครับว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมเดินหน้าเอาเวลาของเรา
ทุกอย่างเขามาพูดเขาก็ วน ใช่
ไปทำอะไรที่เกิดประโยชน์ดีกว่า นะ
สนุกกว่า
ไม่ใช่ คนนู้น มาทำให้เราวอกแวกหมดแทนที่เราจะเดินหน้าทำงานในสิ่งที่เราจะทำก็ต้องมานั่งเสียเวลากับเรื่องแบบนี้
ครับ
นะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็คิดว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่เราไม่ฟังแต่เรามีวิธีแก้แบบของเรา นะครับ
ครับมีอีกสองคำถามมาจากทางออนไลน์นะครับ ถามว่าค่าไฟอพาร์ตเมนต์นี่ สามารถทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ที่มันแพงผิดปกติ อันนี้ไปทางรัฐมนตรีก็ฝาก
คือเรื่องอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะครับผมพูดกับกกพ.มาหลายรอบ คือ ผมบอกว่าการที่เอา ไฟฟ้าเนี่ย นะครับ ไปขายอีกต่อหนึ่งเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมเห็นว่าเป็นเรื่องการค้า นะ เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาต เพราะเป็นเอกชนเนี่ย ขนาดกฟผ.เป็นหลวงยังต้องมาขออนุญาตเลย แล้วเนี่ยเอาไฟฟ้าเอาไปขายต่อ อย่าว่าแต่อพาร์ตเมนต์เลยพวกหอพักด้วยเพราะว่าผมก็ได้รับร้องเรียนมา
พอพัก
แล้วไปขายกันกำหนดราคาเอง
ใช่ค่ะ
ได้ยังไง
8 บาท
ใช่
ทาง
10 บาท 19บาท
คณะกรรมการกกพ.ที่ผมเคยคุยด้วยเมื่อปีที่แล้ว ก็รับไปพิจารณาแล้วก็มาบอกว่าเรื่องนี้ตอนนี้โอนไปให้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
กฟ
ผมถึงบอกว่าสรุปแล้วเรื่องค่าไฟมันอยู่กับใครกันแน่ ฮะ ผมก็ประหลาดนะ ขนาดกฟผ.ทั้งองค์กรเลยมีกฎหมายรองรับ อยู่แล้ว กลับบอกว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับของฉัน ฉันเป็นคนกำหนดค่าไฟต้องมาขออนุญาตครับ แต่อพาร์ตเมนต์หอพักบอกไม่อยู่ในอำนาจไปอยู่กับคุ้มครองผู้บริโภค เห็นไหมมันอะไร เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยผมพยายามแก้แล้วแต่วันนี้ผมไม่ได้คุมสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค แต่ผมกำลังจะต้องแก้กฎหมายให้คุมไม่ได้ นะครับผมบอกว่านี่เป็นการค้าเอาไฟฟ้าไปขาย บางแห่งเนี่ยผมได้รับการร้องเรียนไปตรวจสอบ 7-8 บาทอย่างเงี้ย
อ่าใช่
มันไม่ถูกมันทำได้ยังไง ผมก็เห็นด้วยนะแต่วันนี้ไม่ได้อยู่อำนาจรัฐมนตรีที่ผมบอกไง ผมเพิ่งเคยเห็นกระทรวงนี้ที่รัฐมนตรีแทบไม่มีอำนาจทำอะไรเลย
อืม
เขาจะกำหนดส่วนผสมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็เป็นอำนาจอธิบดี รัฐมนตรีไม่เกี่ยว เขาจะขึ้นราคาน้ำมัน ก็ไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีขึ้นได้เลย
อืม